สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 24 ครับ มกราคม 65 แล้วครับ ดูบรรยากาศที่สวนครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็ ใบยางพาราเริ่มหล่นแล้วครับ คุณผู้ชม เริ่มหล่นแล้วทีนี้ก็จะเป็นโอกาสของต้น โกโก้ครับที่จะได้รับแสงเต็มที่ครับเต็ม 100% แล้วครับ คุณผู้ชมดูครับ ช่วงนี้ครับ หล่นหมดเลยครับ ก็ เขาเรียกว่าฤดูใบไม้ร่วงครับ ต้นยางพาราที่จังหวัดน่านครับอำเภอเมือง หน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอกลับหน้ากล้องครับว่า บรรยากาศ จะได้เห็นชัดเจนครับ ดูกันเลยครับ บรรยากาศที่ ฤดูแล้งครับที่สวนผมครับนี่ครับ บรรยากาศครับ หน้าตาเขาก็เป็นแบบนี้ครับ นี่ก็จะติดไฟโซลาร์เซลล์ไว้ครับคุณผู้ชม กลางคืนเขาก็จะสว่างครับ โซลาร์เซลล์ตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณ2 ปีก็เสียแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ2 ปี ราคาก็ประมาณสัก400ครับ ประมาณนี้แหละครับ300ปลายๆครับ ก็ถือว่า2 ปีพังก็ไม่เป็นไรครับ ตีให้ว่าวันละ50 ตังค์ก็แล้วกันครับคุณผู้ชม นี่ครับมีกาแฟมาด้วย <laughs> กาแฟร้อนครับ <laughs> นี่ครับบรรยากาศในสวนของครับ แบบนี้ครับ ข้างล่างใบไม้เขาจะร่วงครับ ส่วนใบพวกยางพาราร่วงเขาก็จะกลายเป็นปุ๋ยไปครับนี่ครับ เป็นปุ๋ยเขาเรียกว่า เป็นปุ๋ยอินทรีย์ไปแล้วครับ เป็นปุ๋ยวิเศษมากครับ ตอนนี้ ฤดูแล้งก็ไม่ค่อยจะมีหญ้าเท่าไหร่ครับ ส่วนใหญ่ใต้ต้นยางพาราหญ้าจะไม่ขึ้นรกเท่าไหร่ครับ เพราะว่า โดนใบยางพารา เป็นร่มเงาครับ เขาไม่กล้าขึ้นครับ แต่ก็ตัดบ้างเล็กน้อยครับ ไม่ถึงกับตัดมาก นี่ก็คือเป็นต้นโกโก้ครับ อันนี้ก็ เกือบ2 ปีแล้วครับคุณผู้ชมผมก็ทดลองดูครับ เขาก็เริ่มโตเหมือนกันครับ ความสูงเขาก็ประมาณ สูง 1 เมตรครึ่งครับ ก็ประมาณสัก 150 เซนได้ครับ แต่บางต้นก็ไม่ถึงนะครับ บางต้นก็อุดมสมบูรณ์คุณผู้ชม ผมก็ปั้มอยู่เหมือนกันครับว่า ผมจะสำเร็จไหมครับ ช่วงนี้ก็เป็นโอกาสของต้น โกโก้ครับ ที่จะได้รับแสงแดดเต็มที่ ถ้าว่าใบไม้ผลิ ยางพาราจะเขาก็เริ่มผลิแล้วครับ ตอนนี้เริ่มผลิเล็กๆครับ เท่านิ้วก้อยเนี่ยแหละครับ กว่ายางของเขาจะเต็มใบก็นุ่นแล้วครับ เดือนผมว่า น่าจะมาดูสิ้นเดือน กุมภานะครับ นี่ก็ประมาณ ใบเขาหล่นนี่ก็ประมาณ1 เดือนแล้วครับเริ่มจากมกรานะครับท่านผู้ชม มกรามาต้นโกโก้เขาก็ได้รับแสงแดดประมาณ1 เดือนครับเต็มที่ก็ให้2 เดือนก็แล้วกันครับเพื่อเป็นการสังเคราะห์แสงครับ ก็ถือว่า ทดลองดูครับ จะสำเร็จไม่สำเร็จก็ คงจะดูกันต่อไปครับต้นโกโก้ที่ปลูกใต้ต้นยางพารานะครับ ผมก็สมัยก่อนก็ซื้อต้นมา50 บาทครับตอนนี้ราคาเขาก็เริ่มขึ้นต้นขนาดนี้ก็ประมาณ300-400ได้ครับ ต้นใหญ่แบบนี้นะครับ มาดูบรรยากาศกันครับท่านผู้ชมนี่ครับ สวนเจ้าอื่นก็เหมือนกันครับเจ้าอื่นก็ ที่นู่นก็เป็นเจ้าอื่นครับใบก็หล่นหมดแล้วครับ ส่วนต้น ไม้ป่าธรรมชาตินู่นครับไกลๆนู่นใบเขายังไม่ร่วงครับปีนี้ฝนตกเดือน ฝนตกเมื่อ 2-3 วันก่อนครับ เดือนมกราในฝนตกครับคุณผู้ชม ปีนี้ฝนมาแปลกครับ ตกประมาณ3 วันได้ครับที่จังหวัดน่านครับ มาดูบรรยากาศกันครับคุณผู้ชม ผมก็กำลังจะลงไปนะครับ นี่ก็ต้นใบตอง ที่ผมปลูกไว้เพื่อจะเอาใบตองไปห่อแหนมครับคุณผู้ชม นี่บรรยากาศในฤดูแล้งเจ้าต้นนี้ก็จะเป็นต้น ดอกซากุระครับที่ผมปลูกนี่ก็ประมาณสักต้นนี้ก็ประมาณ2 ปีได้ครับต้นใหญ่แล้วครับ ปีนี้ดูครับว่าเขาจะออกดอกเดือนไหนปกติเขาออกเดือน มกรากุมภานะครับ ส่วนที่บนภูเขาโน่นนะครับ ขุนสถานอำเภอนาน้อยนะครับเขาออกดอกไปแล้วครับร่วงไปแล้วนะครับ แต่ของเราเนี่ยยังไม่ออกดอกครับปีนี้ เพราะทุกปีเขาจะออกเดือนมกรา เดือนกุมภาครับกลางๆเดือนประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชม ดูสระน้ำครับแห้งหมดเลยครับ ดีนะครับที่ผมขุดทำสะดือน้ำไว้ครับที่มีน้ำใช้ไว้หน่อยนะครับ น้ำก็มีประมาณสัก เท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันครับเอาลงพาไปดูเลยครับ โอ้ พาคุณผู้ชมไปดูเลยครับ ว่าน้ำเหลือเยอะไหมครับทำสะดือน้ำไว้นะครับ เหลือไหมครับนี่ครับ ทุกปีจะไม่มีน้ำนะครับถ้าเราไม่ได้ขุด สะดือน้ำตรงนี้ไว้นะครับนี่ก็เหลือประมาณ 3 ท่อได้ครับ3 ท่อก็1 เมตรกับ50 เซนครับก็เหลือใช้อยู่ครับ เพราะว่าเขาก็ต้องไหลซึมออกจากใต้ดินอยู่ครับปีนี้นะครับ ก็ถือว่าที่สวนเราก็ไม่ได้ขาดแคลนน้ำเท่าไหร่แล้วครับปีนี้นะครับ ถ้าประสบผลสำเร็จ ก็ จะหางบประมาณมาขุด บ่อน้ำอีกสักบ่อครับเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้นะครับ ผมว่าขุดตรงนี้สักบ่อจะได้นะ <laughs> 2 บ่อคู่กันจะได้หรือเปล่านะนั้นเองครับ ก็จะลองดูครับคุณผู้ชม เก็บน้ำไว้เยอะดีครับ วันนี้ก็จะมาทำงานแล้วครับวันนี้ผม สอยใบตองไปแล้วครับนี่ครับ ใบตองที่สอยไว้ครับ เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะ อำลาท่านผู้ชมไว้ตรงนี้แล้วครับ สำหรับทำงานการเกษตรในฤดูแล้งครับกดไลค์ครับ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งติดตามนะครับคุณผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจครับ ผมของแถมครับท่านผู้ชมนี่คือทุเรียนครับที่ปลูกไว้อายุ2 ปีครับนี่ครับ ตามริมห้วยนี่แหละครับห้วยแล้งครับ ผมก็ใส่ปุ๋ย วิทยาศาสตร์นะครับอย่างปุ๋ยคอกผมไม่กล้าใส่เพราะว่าปุ๋ยคอกจะทำให้ รากเป็นเชื้อราได้ครับปุ๋ยชีวภาพเม็ดนี่ใส่อยู่ครับ แต่ประเภทปุ๋ยคอกผมไม่เอามาใส่แล้วครับท่านผู้ชมส่วนผมนะครับ ผมกลัวมากครับกลัวเชื้อราครับ แล้วครับลากันจริงๆแล้วครับ บ๊ายบายครับ